3 อย่างที่ติ๊กใช้แล้วเห็นผลเขาคือไอเทมชะลอวัยค่ะทุกคน ใครอยากหน้าเด็กนะคะ ต้องฟังทางนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ TickTock's Diary อีกแล้ว วันนี้นะคะติ๊กจะมาแนะนำ3 อย่างที่ติ๊กใช้แล้วเห็นผลของแบรนด์ Dr.Pong นะคะ ก็คือมันเห็นผลจริงก็เลยอยากจะเอามาบอกต่อ อยากจะเอามาแบ่งปันกับทุกคนเนาะแล้วคืองงมากที่มันถูกแล้วก็ดี คือไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ และทั้ง 3 ตัวที่เอามาพูดในวันนี้นะคะ ก็คือทดลองใช้จริงมาเรียบร้อยแล้วสักระยะหนึ่งเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลย เป็นตัวที่ติ๊กรู้สึกว่าเห็นผลเร็วมากๆ คือไม่ต้องรอนานเลย นั่นก็คือน้อง lipmask ตัวนี้นั่นเองค่ะ Dr.pong Bakuchiol antiaging lipmask ตัวเนี้ยเขาจะเป็น lipmask บำรุงริมฝีปาก เพิ่มความชุ่มชื้นความอวบอิ่มนะคะ ก็คือแบบแก้รอยคล้ำแก้ปากเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ในตัวลิปเนี้ยเขาจะมี bakuchiol 1%นะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมเพื่อลดเลือนริ้วรอย แก้ปากเหี่ยวทำให้ปากดูกระชับขึ้นทำให้ปากเรียบเนียน ลดความหมองคล้ำ ก็คือเอาเป็นว่ามันทำให้ปากของเราดูไม่แก่ไม่เหี่ยวอะเลิศมากตัวเนี้ย คือติ๊กอะใช้น้องเขาเป็นลิป sleeping mask เลยนะคะ ตื่นขึ้นมาปากก็ไม่แห้งไม่ลอกจริงๆ คือชุ่มชื้นมากๆ ทาทิ้งไว้แล้วนอนอะแบบตื่นมาปากนุ่มสุขภาพดีเลยอะแล้วพอเราไปทาลิปสติกอะมันก็สวย เพราะว่าปากเราชุ่มชื้นมากพอ มันทำให้ลิปสติกไม่ตกร่องเลยด้วย หรือว่าก่อนที่จะแบบทาลิปสติกอะเราสามารถลงน้องเขาไปได้ก่อนนะคะ ก็คือเหมือนเป็นลิปบำรุงปากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทาลิปทับก็จะทำให้ปากดูแบบว่าอวบอิ่มเป็นวอนยองแล้วหนึ่ง ตัวแพ็กเกจเขาจะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่ทาลิปมาให้ด้วย ติ๊กชอบเนื้อลิปเขานะ คือมันเบามากๆเลยอะแล้วก็แบบแทบละลายไปเลยนะคะตอนทา น้องเขาไม่มีกลิ่นนะ ก็คือรู้สึกเลยอะว่าแบบเขาบำรุงปากเราจริงๆ คือบางตัวมันจะเหมือนแค่เคลือบปากใช่ปะแต่ว่าตัวเนี้ยคือไม่ใช่แบบนั้นเลย คือดีมากๆ เอาเป็นว่าคืนเดียวอะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆนะ แล้วคือติ๊กอะเป็นคนปากแห้งมากนะ แต่ว่าน้องตัวเนี้ยเขาโอเคเลยคือ love ใครปากแห้งปากเหี่ยวปากคล้ำปากเป็นร่อง ปากลอกอะไรใดๆ ก็คือต้องลองตัวนี้เลยค่ะ น้องกระปุกม่วงเลิศเวอร์ และตัวที่ 2 ที่ใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลย Dr.Pong Acne Clear Glowing Toner อยากจะบอกว่าจริงๆ แล้วอะขั้นตอนที่สำคัญของการลง skincare สำหรับคนเป็นสิวอะการใช้ toner มันสำคัญมากนะ เพราะว่า toner อะเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่ยังตกค้างอยู่บนผิวเรา คือบางทีล้างหน้าล้างแล้วอะไรแล้วอะมันอาจจะยังมีสิ่งที่อุดตันในรูขุมขนของเราอยู่นะคะ แล้วพอใช้ toner อะมันจะทำให้หน้าเราสะอาดมากขึ้น แล้วก็เป็นสิวยากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นใครที่จะลง skincare routine แล้วยังไม่มีขั้นตอนการลง toner ติ๊กแนะนำให้มีนะ ตอนที่ติ๊กเริ่มใช้น้องเขาตอนแรกเนี่ย ตอนนั้นนะคะ ติ๊กก็มีสิวอุดตัน มีสิวอักเสบจากประจำเดือน มีสิวผดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเช็ดไปคืนนึงอะก็คือเราก็ใช้เหมือน toner ปกติเลย ก็คือเปิดฝาแล้วก็เหยาะน้องเขาไปลงบนสำลีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบเอามาเช็ดเช็ดเช็ดบนหน้า ก็คือพอเช็ดไปคืนนึงอะก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นสิวอักเสบประจำเดือนอะมันจะอักเสบขึ้นเรื่อยๆใช่ปะแต่ว่าพอเช็ดไปอะติ๊กรู้สึกเลยว่าน้องเขาไม่ทำให้สิวมันอักเสบเพิ่มขึ้น เราสามารถเทน้องเขาใส่สำลี แล้วก็เอาน้องเขามาแบบแปะแปะแปะไว้ในบริเวณที่เป็นสิวเป็น feel มาร์กหน้า พอทำแบบนั้นแล้วอ่ะมันจะทำให้ผิวคล้ำขึ้นนะคะ แล้วก็แบบทุกอย่างที่แบบอุดตันทุกอย่างที่แบบเป็นผดเป็นอักเสบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลดลง และตอนนี้อยากจะบอกว่าสิวที่เป็นอุดตันสิวผดอะไรอย่างเงี้ยของติ๊กคือน้อยลงมาก เพราะว่าตัวเนี้ยเขาทำมาสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเลยค่ะ มีสารสกัดพวก tea tree oil พวก BHA niacinamide มี zinc PCA เหมือนมันจะช่วยลดการอุดตันแล้วก็ช่วยทำให้หน้าเราดู bright ขึ้นอะพวกรอยคล้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือจางลง คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ น้องเขาไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์ด้วย แพ็กเกจเป็นขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสเขาจะเป็นน้ำใสๆเลย ซึมเข้าผิวได้เร็วมากๆ แล้วก็มันจะมีกลิ่นแบบ tea tree oil อ่ะ กลิ่นมันจะยาๆนิดนึง แล้วก็จะเย็นๆผิวหน่อยนะคะตอนทา แล้วก็หลังใช้อ่ะ รู้สึกเลยนะว่าผิวมันสะอาดขึ้น รอยดำจากสิวก็ลดลง สิวก็ค่อยๆลดลง อันนี้คือเห็นผลจริงๆจังๆประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ คือปังมาก ขอให้ลองอีกหนึ่ง และตัวสุดท้ายที่เห็นผลจริงๆจังๆเลย แต่ว่าใช้เวลานานกว่าตัวอื่นหน่อยนะคะ คือใช้เวลาถึง 2 เดือนเลยนะสำหรับติ๊กกว่าจะเห็นผล นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นวิตามินนะคะ ที่ชื่อว่า Astaxanthin นั่นเองบางคนอาจจะแบบเฮ้ย Astaxanthin คืออะไรอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาคือ item ชะลอวัยค่ะทุกคน ใครอยากหน้าเด็กนะคะ ต้องฟังทางนี้เลย น้องเขาคืออาหารเสริมแหละ เป็นอาหารเสริมที่แบบช่วยชะลอวัย ลดเลือนริ้วรอย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ก็คือเหมาะกับคนที่อยากจะ antiaging อยากจะคงความอ่อนเยาว์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งของแบรนด์ Dr.Pong เนี่ย เขาใช้ Astaxanthin ที่ได้มาจากสาหร่ายสีแดงคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นเลยนะคะ 1 เม็ดก็จะมี Astaxanthin ถึง 6 มิลลิกรัม กินวันละเม็ดนะคะ ก็คือ 1 กระปุกเนี่ยจะมี 30 เม็ด กินได้ 1 เดือนเลย แต่อย่างที่บอกไปอ่ะ คือมันใช้เวลานะคะ มันไม่ได้แบบว่ากินแล้วเห็นผลเลยแบบปุบปับอะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวติ๊กเองอ่ะ ติ๊กกินมา 2 เดือนกว่าๆถึงจะเห็นผล อันเนี้ยเป็นขวดที่ 2 ซึ่งติ๊กรู้สึกว่าโอเค พอเห็นผลปุ๊บ ติ๊กก็เลยรู้สึกว่าเออ เดี๋ยวเอามาพูดดีกว่า เพราะว่าจริงๆ 2 เดือนมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น เพราะว่าการที่เรามีริ้วรอย การที่เราแบบผิวไม่ยืดหยุ่นอะไรเงี้ย คือติ๊กว่ามันก็ใช้เวลาในการที่จะเหมือนฟื้นฟูอะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่รู้สึกนะ ก็คือรู้สึกเลยว่าริ้วรอยต่างๆอ่ะ มันตื้นขึ้นนิดนึง แล้วก็ผิวอ่ะมันยืดหยุ่นขึ้น มันเนียนขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้น ก็คือเอาเป็นว่าแต่งหน้าแล้วมันติดทนมากขึ้นอะโดยที่เครื่องสำอางอะไรก็คือไม่ได้เปลี่ยน ไม่มีความลอก ไม่มีความแห้ง ไม่มีความขุยเลย เพราะว่าปกติอะจริงๆแล้วเป็นคนแบบหน้าแห้งมากๆ แม้จะมาร์กหน้าใดๆ ก็คือยังแห้ง แต่ว่าเหมือนพอกิน astaxanthin แล้วอะมันรู้สึกโอเคขึ้น วิธีกินนะคะก็คือ 1 แคปซูลหลังมื้ออาหารเย็นได้เลย ชาวอายุเข้าเลข 3 ติ๊กว่าควรนะ เพราะว่าแบบเพื่อสุขภาพผิวหน้าด้วย เพื่อสุขภาพผิวภายในด้วย จริงๆอ่ะติ๊กก็พยายามจะลองอย่างอื่นของเขาให้มากกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้หลังจากที่ใช้มาในทุกอันน่ะ ติ๊กว่า 3 ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เห็นผลเร็วที่สุดแล้วเท่าที่ติ๊กรู้สึกมา ก็เลยอยากจะเอามาบอกกันก่อนนะคะ เพราะว่าติ๊กก็รู้สึกว่าแบบกำลังจะเทใจให้แบรนด์นี้เหมือนกัน เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แรงมาก อย่าง astaxanthin เนี่ยก็คือราคาดีมากๆประมาณ 399 เอง แล้วก็อันนี้ก็คือแบบ 199 อันนี้ก็แบบ 299 อะไรประมาณนี้คือแบบราคามันดีมาก ถ้าเทียบกับคุณภาพอะติ๊กว่าคุณภาพเขาเกินราคามากๆเลยค่ะ ก็อยากให้หลายๆคนลองเปิดใจมาใช้แบรนด์นี้ หรือว่าอาจจะใช้กันอยู่แล้ว แล้วมีตัวไหนอยากแนะนำติ๊กก็คือแนะนำได้นะ เดี๋ยวติ๊กจะไปตามๆวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกด subscribe like share comment ให้ติ๊กด้วยนะ หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนละเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย